โอ้ งวบ งวบครับผม หลังนี้บ่รู้ เดี๋ยวค่อยเบิ่ง เอาหลังนี้ก่อน หลังนี้อยู่แท้ ดิ้นแล้ว ส่งหญ้าของๆ กัน ดึงไปลึก โอ้ ปลาดุกครับ นี่ นี่ หัวเพิ่น ตัวใหญ่เติบอยู่ หลังนี้มันโดนแล้วครับ คือบ่ติง มันคันเบ็ดเปียกไหม นี่ครับเบ็ดเพิ่น ผมถอดขึ้นมาไว้ คันเบ็ดคือเปียก อยู่บ่เด้อ โอ้ อยู่ อยู่ หลังนี้ทรงสีมุนๆ อยู่บ่ โอ้ นี่ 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 ดำปื้อๆ อยู่นี่พี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับผม ผมพรานอ่างอีสานเขียวครับ คือเก่าคือเดิม ถึงฝนจะตก ฟ้าจะร้อง แดดจะออก ใส่เบ็ดคือเก่าครับ ขาดเทื่อบ่ได้ครับ มื้อนี้ใส่ผู้เดียวครับ พ่อแจ็คมาให้กำลังใจ แล้วว่า
สวัสดีครับ
ปลาขายบ่ออก เซาใส่ <laughs> ขี้คร้านขังมาแล้วนะ
เบิดแล้ว
ขายได้โลนึงเหรอ
2 โล
สอง ข่อยได้โลครึ่ง หมู่นั่นตากแดดเบิด <laughs> มื้อนี้ก็หากินใกล้บ้านครับ สืบเนื่องจากฝนตกเบิดมื้อ
ตกค่อย
ตกแต่เช้าจนค่ำ น้ำบ่ทันไหลดอกพี่น้อง ส่ำนี้แหละ บ่แห้งจักเทื่อ มื้อนี้เหยื่อขี้เดือนครับ เดี๋ยวเขียดโม่เฮาจะไปจับมื้อแลงนี่แหละ นำทาง เบ็ดมื้อนี้เอามา 50 หลังครับ ตานกดำเบอร์ 11 คือเก่าคือเดิม
ผู้ใดเป็นพ่อแรง
เบ็ดยาวเมตร 20 <laughs> เจ้าหนละ โอ้ย ทางอื่นก็ถ่วมหมดแล้วพี่น้อง อยู่นี่บ่ยอมแห้งเลย มาทางไหนแล้วก็แล้ว กะสิใส่นะครับ ธงที่ว่าติดทางเข้าหมู่บ้านละนี่ ทางเข้าหมู่บ้านครับ สองคันแท้ เดี๋ยวมาตามหาปลาดุกใหญ่ที่ว่ามันหลุด แล้วก็ปลาข่อใหญ่ที่ว่ามันจ่อย มันสิถืกอีกบ่ มันสิอ้วนไป <laughs> ให้นี่ครับ ปลาไหลหลาย คือบ่ตุ่มมาใส่เนี่ย ดีเด้ ให้นี่ ถ้าใส่ตุ่มได้บ่ต่ำกว่าห้าตัว ไปครับ เดี๋ยวบ่ได้ใส่เบิ่งหน่อยพี่น้อง ถ้ายามทีเดียวครับผม ฝนรินหน่อยหนึ่ง ป๊อกแป๊ก ป๊อกแป๊ก รถไหม้แล้ว โอ้ย ใส่เรียบร้อยครับ ได้ 40 หลังครับผม เหลืออยู่ บ่ได้จุ่มปานใดครับ เพราะว่ามีฮอยเขาเจ้าใส่แล้วไหม คือจะมาจากของน้านั่นแหละ เห็นคันเบ็ดอยู่สองสามคันครับ บ่ได้กู้ไปไหม เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่งจักรอบแรกครับ ตอนนี้ 6 โมงแลงครับผม ก็พอได้ยามอยู่ที่รอบหนึ่ง แต่หลังแรกนี่ส่งดึงดอมดอมดอม คาดว่าปลาเข็งครับ ไป ลองเบิ่งจักรอบ หาปลาไหลมันติดตะเวนครับ จะได้ตัวสดๆ ให้เจ้าของนาเพิ่น เรามักปลาไหลตัว <laughs> เที่ยวก่อนเฮามาใส่ก็ได้ไปให้เพิ่นบักหลายตัวครับ เดี๋ยวเด้อ โทษน้ำเกาะกางเกง โอ้ นั่น ดึงอีหลี ปลาเข็งวะ ตะเวนอยู่บ่ บ่อยู่ เสียงสวบ มีปลาสวบตัวใหญ่อยู่ ฝนก็เซาแล้วครับ หม่องนี้เงียบบ่ค่อยหล่อนครับผม ไคแน่อยู่ มันก็มีสองคันแท้กับบ้องไส้เนี่ยเนาะ ไปสุดหั้นแล้วก็กลับมาคันหนึ่งเทิง ก็เลยใส่บ่ได้หลายหลังปานใด บ่หล่อน ไคอยู่ บ่หล่อน นี่เป็นหนองครับ ปลาไหลมันขึ้นมาจากหนอง เห็นว่าปลาทูบ <coughs> ถืกยังพอโตบ่ เข้าท่า ยังส่งดึงอยู่ ดึงอยู่บ่หล่อน ถึงปลาสวบปัวปะปัวปะอยู่ นี่มื้อแลงหาได้เขียด เอาเขียดมาใส่เบิ่งอยู่ ปกติดี ไป เดี๋ยวหลังได้ถืกค่อยว่ากันครับ ยามเบ็ดครับผม 2 ทุ่มครับ บางแลงก็กินข้าวอิ่มตื่นเว้น เฝ้ามาไต่เขียดหมูครับ ก็ได้หลายเติบแล้วละ ประมาณ 50 แล้วมั้ง ครับ ไต่นำทางนั่นแหละ ขี่รถไต่เอาเลย ดีอย่างหนึ่งก็สำบาย อย่างสองเปลืองน้ำมันครับ กับเปลืองเบรก <laughs> นะครับ แนวงมเฮา กวดโคก ใส่ท่อนะครับ ท่อสี่หุนครับ ผ่าหน่อยหนึ่งมันก็จะซุบเข้ากวดโคกพอดี ไป ยามเบ็ด ว่าได้ยินเสียงดิ้นอยู่ครับ จักสิอยู่บ่อยู่แล้วละ นี่ละ หลังแรกหลังสองนี่ละ เดี๋ยวข้ามฮั้วกัน หลังนี้บ่ นั่น นั่น ตัวสักใด โอ้ ปลาดุกไหม โอ้ คือดิ้นแฮงเลยเอา ปลาดุกไหมครับ ความงามครับผม หลังนี้วางเด้ หลังนี้บ่ถืก ดึงซื่อๆ เสียงปลาดิ้นหลาย มันก็บ่กินเบ็ดปานใด เจ็บครับ หลังนี้ซุกสีมุนๆ อยู่บ่ โอ้ นี่ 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 ดำปื้อๆ อยู่นี่พี่น้อง ไอ้ซ่อน ไอ้ซ่อน ไอ้ซ่อนครับ ไอ้ซ่อน ใส่สวยเลยพี่น้อง เดี๋ยวปลาที่ได้ผมก็สิให้เจ้าของนาพร้อมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขังไว้นี่แหละ นำไฮ่นามื้อนี่แหละ มื้อเช้าค่อยมาสรุปยอดทีเดียว เก็บครับ อ้วนดีเลย หัวสวยปุลุด หลังนี้มันโดนแล้วครับ คือบ่ติง คันเบ็ดเปียกไหม นี่ครับเบ็ดเพิ่น ผมถอดขึ้นมาไว้ คันเบ็ดคือเปียก อยู่บ่เนี่ย โอ้ อยู่ อยู่ ช่อนไซส์สวยอีกแล้ว โอ้ ปลานานี่อ้วนดีครับพี่น้อง จ้ำม่ำเลย นะครับ ไซส์สวยดี ปลาค่อกำลังงามครับ กะเหยื่อเขียดบ่ได้ใส่เด้อครับมื้อนี้ ผมเก็บไว้แต่ไปทางไกลเนาะ นัดกันกับพ่อใหญ่แจ็คแล้ว เตรียมเหยื่อครับ สิไปพุ้นละ ไกลเติบ <laughs> เดี๋ยวรอติดตามครับ เดี๋ยวใส่ขี้เดือนก่อนครับแถวนี้ เพราะว่าขี้เดือนมันขุดไว้แต่เมื่อวานนี่ครับ มันเหลือนะ ถ้าบ่ใส่มันก็จะได้เอาทิ้ง มันบ่คุ้มค่าเมื่อยครับ มันขุดยาก เสียงดินแฮงเลยครับหลังนี้ แฮงคือเสียงบ่ โอ้ย โอ้ ขอคือเก่า มันสิตัวใหญ่ น้ำมันตื้น <laughs> ดินอยู่สูง ใส่เก่าเลยครับ กินอย่างลึกเนาะ อย่า ลำไส้เลยครับ ออกเหงือกอย่างเดียว ทางนี้บ่ถือครับพี่น้อง โอ้ ก็ถือว่าหมานอยู่นะครับ ใส่เบ็ด 40 หลังได้ปะนี่ เดี๋ยวยามเสร็จ เดี๋ยวไปจับเขียด แล้วกลับมายามอีกครับ ประมาณ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มนี่แหละ ยามเบิดครับผม ปลาเฮางามๆครับ รอบแรกแหกหมาน ปลาค่อ ปลาใหม่นั่นแหละครับ แต่ว่านาเพิ่นมันคุมเนาะ มันติดหนอง แต่ว่าตัวงามอยู่ปลาใหม่ ปลาดุกตัวหนึ่ง คอสาม กะบักค่อใหญ่แต่ว่าเฮาปล่อยกับปลาดุกใหญ่ที่มันหลุดยังบ่เห็นครับ ต้องมาลุ้นกันรอบสอง เดี๋ยวไปไต่เขียดโม่กัน ผมจะขังไว้แถวๆนี้แหละครับนี่ ข้างๆทางนี่แหละ บ่มีคนเข้าดอกครับ หน้าทุ่งนี่ ปลอดภัย เดี๋ยวขอไปจับเขียดอีกจัก 50 ตัวกัน พอได้ไปจวดมือกันไปแจ็ค สนดอกว่า ติดตามครับ ยามเบ็ดรอบที่สองครับ 3 ทุ่มครึ่งครับ ไปจับเขียดมา ก็ได้หลายเติบนะครับ มาเมาะ 100 ตัวพุ่นล่ะพี่น้อง หลายอยู่ ใบไม้ทับมันครับ เอาใบไม้ใส่พร้อมเนาะ ให้มันเย็นๆ เดี๋ยวเอาใส่อีกครับ ต้องใส่ใบไม้ทับๆ ให้มันหม่น มันเย็น ป๊าด เสียงสวบอยู่ไฮ่นี่ ไฮ่ติดหนองครับ มันบักใส่โลแล้วพี่น้อง แต่ว่ามันบ่กินครับ เดี๋ยวว่างๆ สิเอาเหยื่อเขียดมาจัดอีกจักรอบครับ รอบนี้ก็ขี้เดียนไปก่อนนะ มันจะได้รู้กันเลย <laughs> สิไปใส่มั่วตัว เดี๋ยวมันบ่เข้าท่า เอาขี้เดียนไปก่อนครับผม ไปครับ ปลาเฮาขังไว้พุ่นละ เรื่อยๆ พุ่น ลองเบิ่ง หมานหรือเปล่า นี่ ไม้สังหารเขียดอีโม่เฮา <laughs> เอา ไปครับผม รอบดึกเป็นได โอ้ ขานขามตำรวจน้ำนี่แหละ อึ๊บ ชึบ บ่ร้อน นี่ครับ ปลาเฮาขังไว้นี่ เห็นปะ ดึกดัก ดึกดัก พุ้นอะ ปื๊ด อยู่กลางไฮ่นาพุ้นน่ะพี่น้อง สวบดูแท้ บ่ร้อน เขียดโม่ครับ หลายแต่เว้นๆ ครับ หลังนี้เสียไปซะอีกละ เอาอีกแล้ว หมูปูคู่อีกแล้ว บ่มักเลยนะ อาการขี้คร้านจกเอาเว้ย อยู่ไม่อยู่ แน่นเปี้ย โอ้ยเนาะ ใส่ละ อยู่ บ่อยู่ครับ เห็นเบ็ดแล้ว ขี้ตั๋วเฮาตัวนี้ โอ้ เจ็บเยียก่อนครับ เยียร้อน ทางนี้ปางเด อยู่บ่ เฮ้ย ลุก ปลาไหล ห่วย ปลาไหลนึก <laughs> ก็บ่ของ เอ้ย เหลืองอ๋อยเลยพี่น้อง จอด กินลึกเว้น พิสูจน์หลักฐานกัน โอ้ เรียบร้อยครับ จำมับ บ่เห็นเบ็ดเลย เอา คันแท้แรกบ่ถืกครับ นี่มาคันแท้ที่สองนะครับ เห็นไหนเนาะปลาไหล น่าจะได้เอาเบ็ดไปนำครับ เดี๋ยวจะเอาเบ็ดเจ้าของนานี่แหละเสียบไว้แทน เพราะว่าปลดบ่ได้ครับ อยู่ลึก รอบสอง ได้ปลาไหลตัวเดียวครับ บ่หมาน ปลาเนี่ยมันสิกินเว้นๆ ล่ะพี่น้อง รอบ 3 ทุ่ม 4 ทุ่มบ่ไปไสบ่เคยได้ครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันมื้อเช้าครับผม ไปครับ เจอกันมื้อเช้า เราไปนอนซื่อๆ โอ้ย ไปหาจับเขียดได้หลายกว่านี้ เสียเวลาอีหลีวะ สรุปแล้วยามตะเว็นแล้วกะยามแจ้งโลด <laughs> ออกบ่ได้ดอก เต้นลงไป ไปครับ กลับบ้านดีกว่า หมาคือเฮาวะ ยังมาผู้เดียวอยู่ เอ้ย สวัสดีตอนเช้าครับผม กู้เบ็ดเฮาครับ มากับบักพระเอกนี่คือเก่า จารย์บิ๊กเขียนหน้าให้มุ่นเบิด <laughs> จารย์บิ๊กลงลายให้ ไปลุ้นกันบ้างครับ ปลาเฮาขังไว้ ลักเลยแหละ จวดครับ แรกแหกมัน บ่ถืก ยังบ่ปลา เบิ่งก่อน คือบ่ดิ้น เออ ยังคือเก่าอยู่ ไปเดี๋ยวกู้กันครับ เจ้าของนาบ่ทันมาอยู่ เพิ่นนอนบ้านครับ กู้มาจนสุดกันแท้ครับ หัวก็มีอาการ คาดว่าน่าจะแม่นปลาไหล หมูโอ้คู่ มาทางนี้ โอ้ นี่พี่น้อง คาที่ครับ เดี๋ยวจกเอากัน เรียบร้อยครับ หนึ่งดอก งามๆ ครับพี่น้อง สวบอยู่นี่ตัวใหญ่ว่างั้นไหม ใกล้ๆ นี่ไหม ปลาเขาสะเทือนเลย บ่กินไส้เดือนครับ ปลาค่อใหญ่ๆ มื้อนี้ ไปเลยครับ ดังนั้นก็ส่งหมอบๆ ดังนี้ส่งหญ้าของๆ กัน ดึงไปลึก โอ้ ปลาดุกครับ นี่ นี่ หัวเพิ่น ตัวใหญ่เติบอยู่ ของครับก็ปลาไหล พันกับพันเนี่ย โอ้ แล้ว ใส่หญ้าเด้อครับเด้อ กับผักบุ้ง มันดึงเขาเพิ่นเด้ โอ้ นี่ครับพี่น้อง นั่นเบ็ดเพิ่นลังหนึ่ง มันก็ได้ปลาค่อน้อยมาตัวหนึ่งครับ มันเบ็ดบักกองดองน่ะ เอ้า ดูเสย ติดเป็นคู่เลยครับ ปลาค่อน้อย โอ้ย เหมือนเนาะ ตกน้ำแล้ว โอ้ย มื่นเว้ย จับปลาดุกว่าหั่นนะ เลยมาจับปลาค่ออยู่เลยมื่น เอา ตัวมันใหญ่ครับ ปล่อยไปนะ มันไปก็ได้ แม่มไปทางไหนแล้ว นักสำรวจโลกนี่ นะครับ คาดว่าหลังข้างหน้านี่ส่งหมอบหมอบ หมอบทั้งสองเลยเนาะ โอ้ งวบ งวบครับผม หลังนี้บ่รู้ เดี๋ยวค่อยเบิ่ง เอาหลังนี้ก่อน หลังนี้อยู่แท้ดินแล้ว ดุกอีกแล้วครับ ดุกอีกแล้ว ดุกอีกแล้ว ใส่เดียวเลย ปลามันคือบ่อ้วนปานใดวะ จ้อยเลยอะ เอ้า นี่แต่หัว คือบ่ยัง คือบ่อ้วน โอ้ย จ้อยๆ มันดิ้นดีแท้ล่ะ เอ้า บ่เมื่อยมันดิ้นไป เกาะใต้ปากนะ เกาะไปทั่วทีปทั่วแดน เกาะคางขึ้นมาปากไหม ว่ามันเกาะปากไปคางเลย บอกเลยว่าปลดยากขนาด เอาไปก่อน เอาไปนับแต้ม แม่มนี่แม่ม ไปอยู่ยังเบื้องหลัง มาทางหน้า เอา <laughs> บังบ่ ฮะ บังกล้องบ่ โอ้ย บ่อยู่ ของนาก็บ่มาว่ะ เพิ่นบ่ค่อยมาครับ ทางเข้านาเพิ่นมันเละ รถมันเข้ายาก ฝนรินเบิดมื้อ เดี๋ยวไปเพิ่นที่บ้านก็ได้ครับ ปลา เดี๋ยวอยู่ประมาณสามคู่ เบ็ดเฮา คู่แรกผ่านไป ปกติ คู่สุดท้าย ปกติดี นี่ครับ บ่ถืก ของนามันอะ เดี๋ยวเอาปลาไปเพิ่นครับ อยู่เสาไฟฟ้าพู้น หนึ่ง สอง สาม เฮ้ย ไปเฮาบ่ได้หยังเลย สอรอ
ทักทายกันยามเช้า
เอา
เฮ้ย
แอม ค้อนเคาะหน้าผากกันจักบาดนะนี่
ใส่เบ็ดหรือใส่ตรง
ใส่เบ็ด
เออ คือได้ ใส่คือได้งาม
ใส่นี่ ใส่ให้เพิ่นเถอะ ปลาดุกกระจ้อยจะพอบันบืนมาใหม่ๆ อร่อย แต่หัวโกโจอยู่ อ่ะ เดี๋ยวเอาไปให้เจ้าของนาเพิ่นเลยครับ บ่ พูดบอกครับเป็นนั่น โอ้ โทรศัพท์ ตัวนี้เห็ดกำลังออกครับ คนไปเก็บเห็ดเต็มอยู่ นี่ครับ สรุปปลาเฮาอยู่ประมาณโลกว่าๆ ครับ ตัวใหญ่เติบ ตัวนี้อ้วนเติบอยู่นี่ ปลาดุก แต่ตัวนี้จ่อย ตัวที่สอง แต่ปลาค่อนี่อ้วนดีขนาดครับ รอแลกับหมาวัดเด้อ อยากหนาวอีกบ่ เห็นเขาบ่ได้เด้อนั่น ปวดอ่ะ ตาสั่นทีลี <laughs> นั่น 1 ต่อ 10 เอาจังได๋ก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังแรงใจครับผม ฝากพี่น้องกดไลค์กดติดตามครับ เจอกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ อันนี้ถือว่าหมาน เอาพอได้ลุ้นครับ ปลาก็อยู่บ้านก็พอมีกินอยู่ครับ ก็หาซุมื้อเนาะ เหลือมีคนซื้อก็ขาย บ่มีคนซื้อก็กินเองครับ แขกพี่น้องแน่นรอๆ แหละๆ รอบ้าน ออก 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 ออกมาหยัง เข้าไป เดี๋ยวปลาไปเจ้าของนาครับผม หมานอยู่ ทางวัดนี่
ถังงูอะไรมาอยู่ในของงูสิ ฮะ ถังที่เราบ่มีหูของมึงอ่ะ เห็นบ่ เดี๋ยวเอาออกไปให้ ว่าผมมาเอา เออ สิบอกว่าแม่นสิโอ้ย สิว่าใส่ปลาไหลไปถัง ปลาไหล
อันเด็กงบอยู่อันเด็ก บ่มี อ๋อ
วันนี้ไปรถ เดี๋ยวข่อยเอาไปข่อยก็ได้
เดี๋ยว
ถุง
เดี๋ยว
เออ ให้เบิดอ่ะน่ะ
โอ้ย คิด
บ้านนี้ใส่ถุงมือ
แล้วก็หัวโต
ตัวหนึ่งจ้อย
ปล่อย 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 เอาไปกิน ปล่อยลงให้อ้วนก่อน
ไป เรียบร้อย กลับบ้านครับพี่น้อง เอ้า บ้านนี้ แม่มขึ้นรถแล้ว
พอดีเลย
ขึ้นรถ
ไอ้เฮ็ดเป็นปลาหนึ่ง เอาอันเนื้อปลาดุกอัน
ขึ้นรถ เอาลูก
นั่นใส่ปลาให้น้องความกินข้าว
ขึ้นรถ ไป
บ่ต้มข้าวแล้ว
รถเร็ว ครับ ไป